ห้าค่ะธีรพัฒน์เลขที่สิบแปดลสิตาค่ะ อ้าวเข้าที่ค่ะลสิตาดาวดีธีรพัฒน์ชัยพัก อ้าวทุกคนฟังปุ้ย ปุ้ยเดี๋ยวหล่นลูก หนึ่ง สองสาม เฮ้ หล่อมากเลยเลขที่หกค่ะ ทรัพย์สิน การพลู เอาแล้วทรัพย์สินสู้ได้ไหม อ่านหนึ่งสองสามไป เฮ้ สู้น่าดูเลยทรัพย์สิน